กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผม ChickenWeak ในเกม Gas Station Simulator นะฮะ part ที่สองนะครับ หลังจากที่เราเพิ่งเจอทั้งหมัดนะฮะแล้วก็ทั้งตีนของคุณลุงคู่ขาเนี่ยนะฮะผมก็มา อยู่ตรงจุดๆนี้นะฮะคือเอาจริงๆหลังจากที่เราฟื้นจากตีนนะฮะผมก็ได้ ปรับปรุงอะไรหลายๆอย่างให้มันสุดยอดมากยิ่งขึ้นนะครับ อาทิเช่นเดี๋ยวเราพาไปดูก่อนเลยนี่เฮ้เป็นไงโคตรปั๊มนะครับ สีนี่คือ เขาเรียกว่า ชื่นมื่นมากนะฮะทึบๆเลยคือนี้มันเป็นแนวของผมเองผมเป็นคนชอบสีนี้นะแล้วก็นี่เลยเอาคุณตำรวจ <laughs> เราได้ทำการขยับขยายนะฮะในส่วนของปั๊มของเรานะฮะให้มัน ให้มันสุดยอดมากยิ่งขึ้นนะฮะในส่วนของปั๊มแต๊ดของเรา แล้วก็ผมก็ เพิ่มนะฮะนี่ shelf ฮะ shelf snack ที่ไม่มี snack อันนี้อันนี้อันนี้เดิมๆอยู่แล้วนะแล้วก็ shelf แอลกอฮอล์ที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะฮะเพราะอะไรนะเหรอ <laughs> เพราะรักไม่ใช่นะครับโอเคเดี๋ยวคิดเงินก่อน ระหว่างนี้นะคือผมได้ทำการอัปเกรดนะฮะ ไปค่อนข้างที่จะพอสมควรเลยนะฮะ แต่ประสบปัญหาอย่างหนึ่งคือตังค์ไม่มีนะผู้ชมเนี่ยก็ได้เพิ่มเอ่อที่ใส่บุหรี่นะฮะเขาเรียกว่า หมองเก็บยาสูบมาละ <laughs> ตามนั้นนะครับเดี๋ยวเอามาไว้ เดี๋ยวเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อน ผมขอเก็บก่อนรูปภาพไว้แถวนี้นะครับ ระหว่างนี้คือผมจะต้องพยายามนะทำให้มันนี่ของผมเนี่ยมันกลับขึ้นมานะฮะมากกว่านี้ก่อนเพราะตอนนี้ประสบปัญหานะฮะเนี่ย <laughs> ต้องการพรีเมียมนะฮะก็คือต้องการยาสูบแบบพรีเมียมแต่เราไม่มีให้นะโอเคก่อนอื่นเดี๋ยวผมเพิ่งออเดอร์นะฮะมาแล้วก็เจ้านี่เลยที่อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นก็คือ เนี่ย เป็นไง This is a bar you know นี่คือเขาเรียกว่าร้านเล็กๆของเรานะในอนาคตแต่ ยังไงก็ช่างนะผมขอดำเนินการเกี่ยวกับเจ้าปั๊มให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อนในส่วนตรงนี้ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะฮะ โอเคไป ไปดูปั๊มเราก่อน สต็อกของมาเรียบร้อยนะฮะแต่ก็ตอนนี้ประสบปัญหาอย่างหนึ่งคือผมยังไม่ค่อยมีปัญญาในการเติมของสักเท่าไหร่นะฮะด้วยความที่เพิ่งขยายร้านไปใหม่นะฮะถ้าสังเกตคือบริเวณตรงนี้นี่เพิ่มขึ้นมาด้วยนะไม่ธรรมดาจริงๆ โอเค งานหลักคือปั๊มน้ำมันโอเค thank you <laughs> กำ เปิดประตูนะฮะให้กับรถที่เอาของมาส่งบ้าจริงเชีย โอเค sorry guy ไปปุ้นปุ้น แล้วมันออกไปได้ยังไงวะ <laughs> เหยียบกองฟางออกไปเลยท่านผู้ชม เฟี้ยวชาติ โอเคมีคนมา รอที่ จุดบริการตรงนี้หรือเปล่า normal normal โอเค ผมเติมแม่งอย่างเดียวเลยตอนนี้ เฮ้ยเดี๋ยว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  ชิบหายแล้ว <laughs> กดผิดเลยยำตำเบิร์นไปหนึ่งดอก โอเคฮะ <laughs> วางใหม่วางใหม่ สวยแก๊ก สวย shelf นี้นี่ขาดไม่ได้นะฮะหมายถึงมันมีแค่ shelf จริงๆท่านผู้ชม F เพื่อเก็บ มันไม่มี product นะฮะผมไม่ได้สั่งมาเพราะตอนนั้นนี่ ตังเรานี่คือร้อยร่อมาก โอเคไป สวัสดีครับคุณตำรวจ เอา เพิ่งแต่ลงยังไม่ได้ออเดอร์เหรอครับเนี่ย Hi man เฮ้ย ท่านผู้ชม ไม่คิดว่าผมป่ะ ยี่หน้าเหมือนอีลอนมัสสัตว์ อีลอนมัสท่านผู้ชมไม่อีลอนมัส เกมไม่โคตรปั่นเลย อีลอนมัสแวะปั๊มว่ะ มีอะไรอันนี้เป็นขยะแล้ววะ เออต้องการอะไรฮะอีลอน บริการทุกระดับนี่หยิบ snack ที่ไม่แจ็คนะครับ โอเคฮะ จะดูว่าอีลอนมัสซื้อของกี่ชิ้น อีลอนมัสซื้อของเยอะมากท่านผู้ชมโอ้ my god เยี่ยม ผมผมต้องสั่ง product แล้วนะฮะตอนนี้ เหล้านี่ต้องเอามาขายแล้ว เอ่อ ตังค์มีเท่าไหร่ร้อยกว่าบาท มันน้อยไปอ่ะเพราะการออเดอร์ทีนึงมันจะมาเป็นรถแบบเมื่อกี้ที่ท่านผู้ชมเห็นนั่นแหละฮะ ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่ารอพอสมควรเดี๋ยวรอมีตังค์ค่อยสั่งทีเดียวนะเฮ้ยโทรศัพท์
I see you're putting hard work into keeping your station running again.
ครับผม
Good.
โอเคครับครับสวัสดี ครับ
I wouldn't have it any other way. I
ช่างแม่ง <laughs> ผมมีงานต้องทำลุง มา กี่ชิ้นเลยสองชิ้นขอบคุณครับเฮ้ยอ๋อมันมีท่านผู้ชมมันมีเขาเรียกว่าความพึงพอใจ ความพึงพอใจนะว่าเราบริการลูกค้าได้ดีเยี่ยมขนาดไหน ตำรวจมาแล้ว ตำรวจแบบปั๊มกูบ่อยเหลือเกิน <laughs> ไป สุดยอดปะครับ nice บริการดีบริการดีอ่า ตอนนี้ยังไม่มีตังจ้างพนักงานนะ เราก็ <laughs> เราก็ลงทุนลงแรงไปก่อนนะ มือใหม่ไฟแรง วัยรุ่นสร้างหนี้ของเรานะไปกวดไปก่อน ขยะยังไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ โอเคเฮ้ยยังไปได้ดีท่านผู้ชม ดูดี โอ้ยหมอนี่ เขามายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ยเขาเขาค้างหรือเปล่า อ๋อคุณลุงโทรมาบอกว่ามึงควรจะมีห้องน้ำได้แล้วนะฮะ ท่านผู้ชมกวนตีน <laughs> toilet ฟรี เข้าฟรีนะ แต่เสียไป หนึ่งจุดห้า ดอลยังวะ <laughs> มันโคตรจะปั่น โอเค ซื้อก็ซื้อนะฮะ อันนี้ป่ะ อันนี้เป็นในส่วนของที่จอดรถนะครับ นี่คือห้องน้ำ โอ้ my god ห้าสิบบาท เอ้ยห้าสิบเหรียญนะขอไป จัดไป มาดูห้องน้ำเลย <laughs> มันเป็นยังไงวะ อืม what ท่านผู้ชม ขี้ใช่ไหม <laughs> Holy shit ขี้เป็นก้อนเลย ห้องน้ำมันก็ต้องมีขี้อะเนาะ มันก็ถูกต้องแล้วแหละท่านผู้ชม มันถูกที่สุดแล้ว ห้องน้ำไม่มีขี้นี่สิแปลก ไม่มีลูกค้าเลยอะ หรือเป็นกับของเราหมดวะเนี่ย มา เริ่มมาแล้ว ทำความสะอาด แล้วใครจะดูร้านกูเนี่ย จัด โอเคครับ อืม ไม้กวาดศักดิ์สิทธิ์ กวาดได้ตั้งแต่เศษดินไปถึงขี้ <laughs> ไม่ว่าจะสกปรกขนาดไหน นี่คือไม้กวาดศักดิ์สิทธิ์นะ <laughs> ศักดิ์สิทธิ์ไม่ศักดิ์สิทธิ์นี่คือสุดยอดจริง เอ่อฮะ อันนี้น่าจะไปทิ้งตามสูตร โอเค สวัสดีครับ อืมเป็นไงล่ะ บริการทุกระดับประทับใจ โอ้ สามารถจ้างพนักงานได้นะครับเนี่ย แต่ตอนนี้ยังไม่ปลดล็อกนะครับ เรามาดูซิว่าเราตังเราพอจะสั่งอะไรสักอย่างได้ยัง สองร้อย โอเค ผมว่าพอดีนะ ผมขอเป็นเออเขาเรียกว่าสุดยอดเครื่องดื่มก่อน <laughs> ชิวาซ่านะฮะ โอเค ยี่สิบขวด ยี่สิบขวดปะ หรือว่าขวดเดียว น่าจะยี่สิบแหละท่านผู้ชม หมอเนี่ย คูณยี่สิบ ยี่สิบสองดอลเอ้ย ยี่สิบสอง เออ ถูกแล้ว ยี่สิบสอง ดอล โอเค แล้วก็ตอนนี้ที่เราขาด soft drink นะครับ soft drink ผมจะอัปเกรดเป็น เอ่อ สกรีนะฮะ ไม่รู้แม่งเรียกว่าอะไร น่าจะถั่วต้มแล้วแหละ cigarette cigarette นะครับ cigarette เอาเป็น เอ่อ <laughs> จิมมี่ strong menthol นะฮะ จัดไป โอ้เดอ good job ไม่ร้านเรามาดูเงียบๆนะผู้ชม ลูกค้ามายืนก็มาติดใจที่ป้าย แล้วเขาก็ไป หรือปั๊มน้อยมีน้ำมันวะ อันนี้นี่คือสีหกนะครับ ผมทาสีแล้วมันเด่น หรือว่าขยะมันเยอะเกินไป ไม่น่าใช่ สุดยอดจริง มีอะไรอีกปะ มีขวดนะครับ โอเค สวัสดีครับคุณผู้หญิง ดีดขยะไปหลังบ้านก่อน มาอื สุดยอด ยืนอยู่สอง ของไม่มีว่ะท่านผู้ชม ผมขอดูเอ่อ เฟอร์นิเจอร์ก่อนว่าเราสามารถ ตกแต่งภายนอกภายในอะไรได้บ้างนะครับ ชวบ อันนี้หลังเอาชิบหายเอ้ยมัน คนมาซื้อเครื่องดื่มแต่เราไม่มีให้ท่านผู้ชม รู้สึกแย่ ขอโทษนะ <laughs> I'm sorry อ่ายกนิ้วโป้ให้หนึ่งที แล้วโอ้มาแล้วโอเคโอเค เอาเอาขยะไปทิ้งด้วยนะผู้ชม แม่ อืม ใจเย็นนะครับคุณ <laughs> คนขับใจเย็นนะอย่าเพิ่งลงมา ชักปืนดวลมีดนะฮะใจเย็น โอ้โห โอเค โอเค โอ้ yeah baby เรียบร้อยแล้วฮะ คือเราต้องรอรถออกไปด้วยท่านผู้ชมเพราะว่าเราจะเปิดโรงงานทิ้งไว้แบบเนี้ยไม่ได้เด็ดขาดนะครับ ผมพนันได้เลยว่าของต้องหายแต่เหนือสิ่งอื่นใด ตำรวจอีกแล้วอะ <laughs> ปั๊มนี้บริการแก่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ กูว่าแล้วไง ชิบหายท่านผู้ชมผม ผมพูดไม่ทันขาดคำเลย โอ้เปิดประตูทิ้งไว้แป๊บเดียวแม่งโดนโด้ของว่ะ คือตอนตอนเราเอาของลงนี่คือเราต้องเฝ้าจริงๆฮะ ส้นตีนจริง นิดนึงก็โดนนะฮะ ผมรู้สึกเฟล เอาเอาขอโทษครับเมื่อกี้เติมน้ำมันให้คุณตำรวจว่าเติมไม่ครบนั่นน่ะ increase station popularity by ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอเค status น้ำมันยังถือว่าโอเคยังมีสำรองไว้อยู่ High the traffic which mean more customer consumer เราควรจะขยายตรงนี้ป่ะ ผมมันน่าจะขยายได้นะที่จอดรถเนี่ย แต่เอผมสงสัย มันสามารถขยายหัวจ่ายได้ป่ะท่านผู้ชมผมมันน่าทำมากอะหัวจ่ายเนี่ยอันนี้ผมวันวันเลย เพิ่งแต่เลเวลสองนะฮะ อันนี้ parking เนาะขยายได้นะฮะสี่ร้อยบาท ตังไหมมี โอเคไหนก็ได้ของมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เมื่อกี้คือทิ้งป่ะ โอเค โอเคดูดีขึ้นมาอีกหนึ่งระดับ ช่วงนี้การค้าเราไม่ค่อยโอเคนะ เพราะว่า <laughs> ลูกค้าน้อยนะ โอ้ก่อนหน้านี้คืออู้ฟู่นะฮะ ว่าไงเจ๊ เบนซินนะอืมเสียไปแล้วเพิ่งบอกว่าเบนซินหรือเปล่า สวัสดีครับ <laughs> ทำทุกอย่างจริงท่านผู้ชม ดูทรงมาซื้อเหล้าอ๋อไม่ใช่ <laughs> มองโลกในแง่ร้ายไป soft drink ป่ะ อย่างเดียวว่ะ โอเค บุหรี่แล้วก็มีให้นะครับ โอ้โหสุดยอดจริง มีทุกอย่างอย่างละนิดนะฮะ ตังค์ไม่มี ทำไมเขามายืนกันอย่างนี้ท่านผู้ชม หรือป้ายไฟเรามันเสียคนเลยไม่ค่อยเข้า เออ น่าคิดเว้ย อืม open ขึ้น ก็ขึ้นอยู่นะ Station ตึ๊ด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 น่าจะต้องขยาย เอ่อเขาเรียกว่าลานจอดรถนะฮะ แต่เดี๋ยวผมขอขายของก่อน ตอนนี้ตังเรามีอยู่ อุ้ยพอดีนะ ผมว่าเราสามารถสต็อกของได้ระดับหนึ่งละ ผมจะสั่งของอีกล็อตหนึ่งก่อน เมื่อกี้เราเอาอะไรมาขายวะ เมื่อกี้เล่น soft drink แต่คนละยี่ห้อนะฮะ โอ้โหเอานี้แล้วกัน เป็นขวดไปเลย สามสิบห้าบุหรี่เพิ่มยี่ห้อฮะเอาเหล้ามาก่อนดีกว่า เอาเป็นอืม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 วิสกี้ original ไอศกรีมเอาอืมบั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 มคิดไม่ออกจริงเลยท่านผู้ชม เอา อันนี้มาด้วยแล้วกัน เท่าไหร่วะ โอเค ยังได้อยู่ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะเฝ้าแล้ว ไม่งั้นนี่แม่งโดนเล่นเส้นอีกแน่นอน โอเค ขอบคุณครับ ตำรวจอีกเลย อย่าโดไม่ตำรวจมาบ่อยจังเนี่ย อืม ม่วงระแวงแดงหลอนเลยผมเนี่ย โอเคฮะ หลังจากที่เราสต็อกของวันนี้เสร็จ เดี๋ยวผมจะไปขยับพื้นที่ในการ ทำลานจอดรถนะ คือเราต้องเอาเอ่อรถ เกรดของเราเนี่ยไปเกรดให้มันเลี้ยวซาดก่อนนะครับ มีคนมาเติมน้ำมันปะคงไม่มีนะ เมื่อกี้เพิ่งเติมให้คุณตำรวจไป ไป ชนปะ ไม่ชนนะ เอาชนอยู่ <laughs> โถ่เอ้ย เอาชิบหายแล้ว เรายังไม่ได้ดัม เรายังไม่ได้ดัมทิ้งว่ะท่านผู้ชม โอเค เหมือนจะมีลูกค้ามา โอเค โอเค ค่อยว่ากัน ใจร่มร่ม ม่วงระแวงแดงหล่อนะท่านผู้ชม เอาอีกแล้วตู อันนี้ no product โอเค ของกำลังมาส่ง น่าจะไปเปิดประตูก่อน ให้ลูกค้ารอสักนิดนี่ผมผมยอมนะตอนนี้ เพราะว่ามันไม่ไหวจริงๆอะ เปิดประตูทิ้งไว้แม่งแป๊บเดียวเสร็จเลยท่านผู้ชมฮะเมื่อกี้ ไป เย่คนขับรถที่มันช่างตัวดีจริงๆ ไป งานเร็วท่านผู้ชมเราต้องรีบไล่มันกลับเพราะเดี๋ยวเราต้องไป ไปดิ หายขยะเต็มหนึ่งอะ รีบไปสิโว้ย เดี๋ยวเลย อย่าให้กูรู้นะฝีมือมึงเมื่อกี้ ก็สันนิษฐานว่าฝีมือแม่งนั่นแหละฮะ ไป ตายแล้วมีคนมาเติมน้ำมันหนึ่งนะฮะ เอาย่างติดวะเนี่ยโอ้ไม่ติดนะฮะ <laughs> เราก็นึกว่าติด โอเคครับต้องขออภัยนะครับคุณลูกค้า ที่รอนาน ต้องขยะเน่านะฮะ ไป เก็บก่อน โอ้ยทำทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวนี่มันช่างทรมานเห็นอะไรแวบๆอ๋อคน ผมนึกว่าไอ้เดนิส เพราะไอ้เด็กนี่มันร้าย เติมไปอีกครับต้องเติมจนเต็มนี่ ไม่ใช่ <laughs> no เอาชิบหายแล้ว ดันหยิบมาซะได้ตู เติมเข้าไป อยากได้อะไรเชิญเลยครับผมเอ้าเมื่อกี้ไม่สั่งบุหรี่เหรอวะ ชิบเป่งแล้วผมก็นึกว่าผมออเดอร์ไปเรียบร้อยแล้ว มีรถมาป่ะไม่มีนะ โอเคท่านผู้ชมไปจัดการภาระของเราให้เสร็จให้สิ้นนะฮะ ต้องเอา <laughs> ต้องเอาดินไป เขาเรียกว่าไปทิ้งก่อนนะฮะโอ้ลูกค้าปะเนี่ยผมว่าชัวร์แล้วต้องเร่งมือแล้ว <laughs> มีงานไม้ดันดรัมดรัม โอ้ guys เอา ยอดเยี่ยม เดี๋ยวรอลูกค้าลงจากรถก่อนนะผู้ชม เราต้องไม่ตื่นตระหนก โอเคมาแล้ว โดดลงรถเลยครับ <laughs> ลูกค้าต้องมาก่อน บริการทุกระดับประทับใจ เวรแล้วมีคน มีคนจะซื้อของด้วยนะผู้ชม เขารออยู่แคชเชียร์ เราต้องรวดเร็ว สุดยอดไปเลยลูกพี่ เมื่อไหร่จะจ้าง พนักงานได้วะเนี่ย โอเคฮะหลังจากที่ของเราเริ่มมีก็ เขาก็เลือกซื้อได้ดียิ่งขึ้นนะเขาก็เริ่มมีโอกาสเลือกนะ ดีแล้วดีแล้วมันคือสิ่งที่มันเกิดแล้ว <laughs> รถตู ด้วยความเร่งรีบ ไป หัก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  ชิบเป่งแล้วน้ำมันเหลือเหลือต่ำ โยกมันขึ้นมา อุ้ยสองรอบท่านผู้ชมฮะ ผมว่าผมต้องรีบไปสต็อกน้ำมันแล้วไม่งั้นเป็นปัญหาแน่นอนนะ แล้วผมซัดเทอร์โบไม่ได้ด้วยเนี่ย <laughs> โอ้เชียด โดดลงรถก่อน <laughs> ลูกค้าต้องมาก่อนจริงๆนะผู้ชม อี วิ่ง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  โอเค ต้องขออภัยด้วยครับคุณลูกค้า วันนี้ไปดัมรถอยู่ อ่า thank you ช่วยแก๊บ <laughs> ออเดอร์น้ำมันก่อนครับไม่ไหวจริงๆมาเติมน้ำมันแล้วไม่มีน้ำมันนี่เฮียเลยนะ ตังค์ผมมีไม่ถึงเหรอ เอ่อ ตังค์ไม่พอ เชดโด เอส ซี โอ พกปืนละ งานหยาบนะท่านผู้ชม เอ้ยเจม ประสบปัญหาครับ ประสบปัญหาเต็มๆเลยผมเนี่ย <laughs> โอเคนะ ดำลงไป เร่งความเร็ว น้ำมันเหลือน้อยเร่งไม่ไหวท่านผู้ชม ชิบหายแล้ว ไม่มีน้ำมันเติมอะปิดปั๊มก่อนปิดปั๊มก่อนไม่งั้นซวยแน่นอนท่านผู้ชมปิดปั๊มก่อน ท่านผู้ชมอยากดูอะไรฮะป่ะอันนี้ผมเพิ่งเห็นนะ ดูนะฮะ พอปั๊มปิดปุ๊บ พีโพจะวาร์ปเข้าไปรถทันทีท่านผู้ชม เดี๋ยวเราดูเจ้าของรถคันนี้นะฮะ <laughs> เฮ้ยมันเดินว่ะ <laughs> คือก่อนหน้านี้ที่ผมเล่นนะผมเจอ กรณีนี้แล้วตอนที่ผมอัปเกรดปั๊มครั้งแรกคือเราปิดปั๊มปุ๊บ <laughs> แม่งนั่งอยู่เงี้ย เข้ารถเฉย ผมนี่งงเลย โอเคเราจำเป็นต้องปิดปั๊มก่อนจริงๆอะมัน มันไม่ได้ละด้วยความที่ว่า มีปัญหาเรื่องการสั่งน้ำมัน Reset Order โอเค ต้องยอมจ่ายไปก่อนนะเติมทีละนิด ชิบหายแล้ว นี่ขนาดปิดยังเข้ามาได้แล้วเนี่ย นายที่มันไม่ธรรมดาจริงเติมได้ไหมวะ มันบอกว่ามีน้ำมันแล้วอะ โอเคฮะ <laughs> ไม่ต้องให้ไล่เยี่ยม คือมันไม่มีน้ำมันจริงๆเจ๊ เดี๋ยวรอรถน้ำมันมาส่งก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะกลับมาบริการคุณลูกค้าในอีกไม่ช้านะครับผม น้ำมันที่จะใส่รถตักก็ไม่มีอ่ะ คือมันแห้งเหือดแห้งเหี่ยวมาก ไป อยู่ขึ้นมาโอเค รถส่งน้ำมันมาท่านผู้ชมถือว่ามาเร็วนะ ไม่แย่ไม่แย่ เราต้องพยายามสร้างนะฮะ rate ของเราอะ rating อะไรฮะ rating ให้มันถึงเกณฑ์ที่เขากำหนดนะฮะไว้ ซึ่งตอนนี้ก็ ต้องรอน้ำมันเรามาก่อน <laughs> ไม่งั้นเราจะทำยอดขายไม่ได้อย่างแน่นอน ดำลงไป เราวิ่งไปดูน้ำมันก่อนนะตอนนี้น่าจะถึงจุดเติมเรียบร้อยแล้ว โอเค อืม ยอดเยี่ยม ได้นะ ท่านผู้ชมดูนะ สายยางทิพย์ <laughs> สายยางทิพย์โอเค ยอดเยี่ยม Next to station เดี๋ยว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 โอเค เดี๋ยวเจอกันครับผม เรามาเช็คกันก่อนว่าน้ำมันเรามีเท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้ หนึ่งร้อยได้ประมาณครึ่งถังนะฮะ ไม่แย่ไม่แย่ โอเค เราน่าจะเปิดทำการได้ละ คิดว่านะ ไป ลุยกันต่อ เปิดละ <laughs> กดสองที โอ้ โอเค double click เสย โอ้โหท่านผู้ชมหกโมงเช้าพอดี ฤกษ์งามยามดี ใครๆเขาก็ว่าอย่างนั้น อ่าฮะ มาดูกันนะฮะว่าตอนนี้ ใกล้ละใกล้ละ อีกนิดเดียว เก็บขยะก่อนนะฮะ <laughs> เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆครับปั๊มนี้ มีขยะไหม อะเด เราน่าจะต้องเรียกรถเก็บขยะมาแล้วตอนนี้สภาพคือถังนี่คือแบบ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว โอเค ฟรี ลูกค้ามายัง <laughs> มาแล้ว ช่วงนี้ครับผม ซิดในซิดใน ให้ไวเลยรวดเพี้ย สักพักหนึ่งขี่มาจอดไม่เติมนี่แมวเลยนะ เนี่ยด้วยความพร้อม <laughs> ด้วยความอยากได้เงิน โลเจ นิมนต์เจนิมนต์ ยังไม่ได้ออเดอร์นะ เห็นออเดอร์แล้ว เครื่องพี่มันลุกเป็นไฟโอ้ยนิดเดียวนะผู้ชม เติมไม่ตรงอดได้ติปนะครับบีบแตรดังพูด <laughs> มันไม่มีอะไรเลยแต่เป็นนายบีบแตรดังขนาดนี้ โอเค สี่ร้อยบาทนะครับ อยากอยู่หน้า ดูเฟอร์นิเจอร์ดิดูเฟอร์นิเจอร์ เราจะซื้ออะไรตกแต่ง ข้างในได้บ้างเนี่ย หรือมันได้แค่วาง shelf ไว้ขายของเท่านั้น โอเคฮะ Mission complete Achievement unlock เรียบร้อยนะครับผม